สวัสดีค่ะป้าเขียวบอนสีนะคะ วันนี้ป้าเขียวบอนสีมาทำไลฟ์ขายบอนสีอีกตามเคยนะคะ วันนี้จะมีบอน ราคาห้าสิบบาทแล้วก็แปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ มณีสาดแสงค่ะ ลักษณะใบของมณีสาดแสงเขาจะปลายใบแหลมๆนะคะ ส้มอมชมพู ปนน้ำตาลนะคะ แปดสิบบาทนะคะ วันนี้ไม้ไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆป้าเขียวขายอยู่ที่แปดสิบบาท นะคะ ไม่มีทั้งไม้ ไม้กระถางเล็กก็มีนะคะ วันนี้สี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวดูคลิปกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ รัตนรุ่งเรืองนะคะ เป็นไม้ด่างเหลืองใบกลมนะคะ ใบกลมๆมีสามกระถางนะคะ ลักษณะเขาก็คล้ายๆกันค่ะทุกทุกกระถางนะคะ จะออกเหลือง จุดชมพูนะคะ เหลืองเขียวชมพู อันนี้ลูกไม้เจ้าปอกแก้วค่ะ วันนี้เหมาเหมาอยู่ที่แปดสิบบาททุกกระถางนะคะ ค่าส่งป้าเขียวก็เหมาเหมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นเดียวก็ส่งนะคะ อันนี้ลูกเจ้าปอกแก้วนะคะ รัตนรุ่งเรือง เมืองลิกอ อันนี้ป้าเขียวก็ขายอยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะ แต่ราคาห้าสิบบาทก็มีนะคะถ้าใคร แต่เขาก็ไซส์ต่างกันนะคะห้าสิบบาทกับแปดสิบบาทแปดสิบบาทนี้มันจะเป็นไม้ไซส์ตั้งแม่ค่ะ วันนี้ป้าเขียวก็คัด นพเก้าค่ะ รอบที่แล้วใครยังไม่ได้นะคะนพเก้ารอบนี้มีนะคะ ไซส์เดิมไซส์เท่ากันกับรอบที่แล้วอะค่ะ แปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ สำหรับนพเก้า เบอร์โทรป้าเขียวนะคะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดศูนย์สี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อยู่ที่แปดสิบบาทนางรากสดนะคะ แปดสิบบาทนะคะมีสองกระถางนะคะนางรากสด นางรากสดเทวี แล้วก็ อันนี้หน้านี้นะคะศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองเขาจะมีหลายหน้านะคะ แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะเขาจะออกมา รอบนี้มีหน้าตาแบบนี้นะคะศิลาหุ้มทอง มีสองกระถางนะคะหน้าชมพูกับหน้าเหลืองนะคะ แล้วก็มีเพชรบ้านปทุมค่ะเพชรบ้านปทุมมีสองกระถางนะคะ น้องแมว เตะ <laughs> กระถางคว่ำไปทรงฟอร์มเลย การ เขาแข็งมากนะคะเพชรบ้านปทุม แล้วก็มีเท้าลำไพค่ะมีหนึ่งกระถางนะคะสำหรับเท้าลำไพ อันนี้สัตตบงกฎค่ะเป็นไม้กาบไม้แข้งนะคะ แต่ลายเขาสวยนะคะสัตตบงกฎ แล้วก็ รักเอยค่ะรักเอยนะคะ ออกเหลืองๆเขียวๆแดงๆนะคะ เกสรภูมิลินค่ะแปดสิบบาท ราศีสิงห์ค่ะ แปดสิบบาทนะคะซ้ายไม้ซ้ายใหญ่นะคะซ้ายตั้งแม่กันนะ แล้วก็ลูกไม้ต้นนี้ค่ะแปดสิบบาทนะคะ อ่าแล้วก็มี ต้นนี้ป้าเขียวลืมชื่อนะคะเขาเป็นใบหอกใบไผ่ เป็นฟอร์มกอเลยค่ะแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวเขากัดสีมากกว่านี้นะคะ อันนี้เขายังไม่ค่อยกัดสีค่ะอันนี้โอ้โหไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ น้ำเมืองนนท์ค่ะน้ำเมืองนนท์ไซส์ใหญ่เลยค่ะ ไซส์บิ๊กๆเลยนะคะ น้ำเมืองนนท์เขาจะไปใหญ่มากนะคะถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆมีสองกระถางนะคะสำหรับณเมืองนนท์ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กระถางห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวป้าเขียวจะไล่ดึงมาทีละกระถางนะคะ อันนี้ไก่สุดสงวนนะคะ เอ้ย ใช่ค่ะไก่สุดสงวน มีจำนวนนะคะ อันนี้ป้าก้านเขาจะยาวๆนะคะ ป้าเขียวขายเป็นคู่นะคะคู่ละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่สุดสงวน อันนี้ชมจันทร์ค่ะเป็นไม้ด่างเหลืองชมพูนะคะ กระถางห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวจับมาทีละกระถาง เมืองลิกอค่ะ เมืองลิกอ ไซส์ห้าสิบบาทนะคะมีสองกระถางนะคะสำหรับเมืองลิกอ ใคร ชอบเลี้ยงไม้น้อยๆเขากำลังไปอัพกระถางค่ะไปอัพกระถางได้นะคะ อันนี้น่าจะราศีตุลค่ะ ไม้แข้งเหมือนกันนะคะห้าสิบบาท เทพสายลุงค่ะ เทพสายลุงห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้ไก่สุดสงวนอีกหนึ่งตัวนะคะ ไก่สุดสงวน อันนี้ทอง ทองสยามนะคะ ทองสยามหน้าชมพูนะคะ แล้วก็มีทองสยามหน้าเหลืองเขียวอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นไม้ด่างเหลืองค่ะ เขียวเหลืองนะคะแต้มๆห้าสิบบาทนะคะไม้ ไซส์นี้ราคานี้ปกติเขาขายกัน ไม้ด่างนะคะจะราคาสูงนะคะอันนี้ป้าเขียวมาแบ่งปันกันนะคะ อันนี้ เศรษฐีพันล้านค่ะ ห้าสิบบาท มณีจันทร์ มณีจันทร์ไม่ป้ายนะคะ จะเลี้ยงง่ายนะคะ ไม้ไม่ป้ายจะเลี้ยงง่ายโตไวค่ะ เขาจะกัดสีชมพูสวยๆเลยค่ะสำหรับมณีจันทร์นะคะ ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มี อืม อันนี้ป้าเขียวลืมชื่อซะละ ห้าสิบบาทนะคะ อืม เคยขายอยู่นะ แต่วันนี้นึกชื่อไม่ออก มีสองกระถางนะคะ อันนี้ลูกไม้ด่างเหลืองค่ะ ลูกไม้ด่างเหลือง ลูกไม้ด่างเหลือง มีสองกระถางนะคะ เดี๋ยวใบมันดึงกันนะคะป้าเขียวจับก่อน เขาจะเหลืองสวยอย่างนี้เลยค่ะ ลูกค้า ไม้ด่างเหลือง มีสองถึงสามกระถางนะคะ แล้วก็ อันนี้มณีจันทร์ อันนี้ก็ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ มีน้ำมังเอมณีล้อมเพชรค่ะ แล้วก็มีรัตนรุ่งเรืองนะคะ ใสกระถางห้าสิบบาท อ่า วันนี้ป้าเขียวก็มีไม้มานำเสนอแค่นี้นะคะ วันนี้เลือกซื้อเลือกชมกันได้ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ